อ่าเป็นตัวนะครับ หาที่จด J U M จำ ปี อธิกะสุรทิน ก็คือ ปีที่มีสามร้อยหกสิบหกวันนั่นเอง จดครับ ปีที่มีสามร้อยหกสิบหกวันเขาเรียกว่าปีอธิกะสุรทินปีที่มีสามร้อยหกสิบห้าวัน เขาเรียกว่าปีปกติ ตรงข้ามกับปีอธิกสุรทินคือปีปกติ วงเล็บไว้ว่ามีสามร้อยหกสิบหกวันหรือ เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวันนั่นเอง ถ้าเราย้อนกลับไปตอนอนุบาล คุณครูก็จะบอกเราว่าเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันโดยนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน สี่ปีจะมี เดือนกุมภาพันธ์ที่มียี่สิบเก้าวันหนึ่งครั้งเป็นคำพูดที่ถูกไม่หมด แต่ถ้าตอนนั้นครูตอนอนุบาลสองบอกเราว่าอนุเรียน เดือนกุมภาพันธ์ที่มียี่สิบเก้าวันนั้นเรียกว่าปีอธิกาสุรทินนะโอ้เด็กคงจะช็อกตาย ลำพังแค่จำชื่อเดือนเด็กเลยยังจำไม่ค่อยได้คุณครูก็บอกเลยว่าอะไร มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันโดยสี่ปีมีหนึ่งครั้งแต่จริงๆเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด วันนี้เราจะมาเรียนว่าที่จริงเนี่ย มันไม่ได้มีสี่ปีครั้งครับแต่ส่วนใหญ่จะมีสี่ปีครั้ง หลักการมีกฎอยู่สามข้อ สี่ หนึ่งร้อย สี่ร้อยจำเลขนี้ไว้สี่ หนึ่งร้อย สี่ร้อยกติกาข้อที่หนึ่งคริสตศักราชใดหารด้วยสี่ลงตัวเป็นปี อธิกสุรทิน จดจดจด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นปีอธิกสุรทิน แต่กี้พี่บอกเลขไปสี่ตัวครับไม่ใช่ใบหวย สี่หนึ่งร้อยสี่ร้อยครับ สี่หนึ่งร้อยสี่ร้อยเริ่มจากเลขสี่หมายถึงว่าคริสตศักราชใด ที่หารด้วยสี่ลงตัว
มันถาม มันถามว่าอาจารย์นั้นใครวะ อุ้ย
คริสตศักราชใดหารด้วยสี่ลงตัวปีนั้นเป็นปีอธิกาสุรทิน ต่อไปเลขหนึ่งร้อยตัวที่สองเขาบอกว่าแต่ถ้าหารด้วยสี่ลงตัวแต่หารด้วยหนึ่งร้อยลงตัวด้วยให้ปรับเป็นปีปกติ ถ้าเกิดหารด้วยสี่ลงตัวแต่หารด้วยหนึ่งร้อยลงตัวด้วยให้ปรับเป็นปีปกติ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคริสตศักราชใดมันหารด้วยสี่ลงตัวหารด้วยร้อยก็ลงตัว แต่หารด้วยสี่ร้อยก็ลงให้ปรับเป็นปีอธิกสุรทินเหมือนเดิมคริสตศักราชใด หารด้วย ไม่เอา น้องครับแน่นอนเลยไอ้ตัวนี้หารด้วยสี่ร้อยลงตัวมันต้องหารด้วยร้อยลงตัวอยู่แล้วแต่ถ้ามันหารด้วยร้อยลงตัวแล้วหารด้วยสี่ร้อยลงตัวด้วยให้ปรับเป็นปีอธิกสุรทินอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าขั้นแรกในการหาว่าปีใดเป็นปีอธิกสุรทินนั้นให้เราเอาคริสตศักราช ให้เราเอาคริสตศักราช ให้เราเอาคริสตศักราช นะไปหารด้วยสี่ก่อน ถ้าหารด้วยสี่ไม่ลงตอบปีปกติทันที แต่ถ้าหารด้วยสี่ลงอาจจะเป็นปีอธิกสุรทิน ส่วนใหญ่เป็นปีอธิกสุรทินแต่ถ้ามันหารด้วยร้อยลงตัวให้ปรับเป็นปีปกติแต่ถ้ามันเป็นปีปกติหารด้วยร้อยลงตัวแล้วมันหารด้วยสี่ร้อยลงตัวอีกก็ปรับเป็นปีอธิกสุรทินอีก เขาใช้สูตรนี้ น้องๆครับถ้าเกิด ถ้าเกิดโจทย์บอกพุทธศักราชมาหรือพศมาให้น้องใช้สูตรก่อน เจ ยู เอ็ม จำเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชก่อนโดยพุทธศักราชนั้นมากกว่าคริสตศักราชอยู่เป็นเลขสวยมากครับป้ายประมูลครับห้าสี่สามครับเรียงเลยครับ พุทธศักราชลบห้าสี่สามได้คริสตศักราชเช่น ปีนี้พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ เอาไปลบด้วยห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ไม่ใช่สี่สี่ยันลำ เด็กใส่ทองฟ้าพี่หลับอีกแล้ว ลบกันตอบเท่าไหร่ครับ สองพันอะไรครับเออคริสตศักราชสองพันสิบเอ็ดเห็นยัง อ่าน้องเรามาดูตัวอย่างนะจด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 หาตัวหาตัวอย่างให้น้องสิบตัวอย่าง น้อง หนึ่งคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอบว่าเป็นปีอธิกสุรทินหรือปีปกติ ให้ตอบว่าเป็นปีปกติหรือปีอธิกสุรทินโทษทีครับ ขั้นแรกคือหารสี่ บางข้อต้องทำสามขั้นบางข้อต้องทำขั้นเดียว น้องครับ เรามาดูข้อแรกนะครับหนึ่งเก้าเก้าสองให้หารด้วยสี่ก่อนคริสตศักราชแล้วนะ ใช้แม่สี่ครับ สี่สี่สิบหก สิบเก้าลบสิบหกเหลือเศษ เศษสามสี่เก้าสามหก สี่แปดลงไหม ลง ให้ตั้งสันนิษฐานว่าเป็นปีอธิกาสุรทินหารได้ร้อยลงไหมไม่ลง ตอบเลยครับปีอธิกาสุรทิน แสดงว่าคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองมีเดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบเก้าวัน และมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบหกวันนั่นเอง ต่อไปครับคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหารได้สี่ลงไหมไม่ลงตอบเลยครับปีปกติครับเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวัน ข้อสามมันเป็นปีอธิกาสุรทิน เพราะมันตรงกับข้อสาม ใช่ถ้าหารได้ร้อยลงตัวต้องไปดูข้อสามอีกทีหนึ่ง เก็ตไหม เก็ต พร้อมครับ สองพันหารด้วยสี่ลงตัวครับเด็กธิดานุเคราะห์กินเงาะพร้อมเปลือก สองพันหารด้วยสี่ได้ปีอธิกาสุรทิน แต่พอหารด้วยร้อยลงตัวเป็นปีปกติ แต่หารด้วยสี่ร้อยลงตัวด้วยได้ห้าถูกปรับเป็นปีอธิกาสุรทิน ดีมากครับ ต่อไปครับข้อสี่พร้อม ลบ ไม่ได้ ข้อสี่ต่อข้างบนดีกว่า ข้อสี่พร้อมคริสตศักราช สองพันหก ข้อห้าคริสตศักราชสองพันสิบ ลบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเขียนโจทย์ข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดคริสตศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าคริสตศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ เฉลยข้อสี่ครับ ปีสองพันหก สองพันหกเนี่ยมันจะหารด้วยสี่ไม่ลงตัวครับตอบปีปกติทันที ปีปกติ สองพันสิบนะครับหารด้วยสี่ก็ไปลงตอบปีปกติ รีบทำครับรีบทำ ลบข้อสี่ข้อห้า เขียนข้อเก้าข้อสิบสองข้อสุดท้าย
เอาผิดแล้วตีนี่ เฮ้ยเพิ่มไปทำอะไรอ่ะช่วยเอง ชีวิว นะครับ หน้าหรอ หน้าหรอ
เด็กแสงทองครับ
ต้องไปหาป้าเลย
พร้อมครับ สองพันห้าร้อย เนี่ยจะหารด้วยสี่ลงตัว แต่หารด้วยร้อยลงตัวด้วยถูกปรับเป็นปีปกติหารด้วยสี่ร้อยไม่ลงถูกปรับเป็นปีปกติ ข้อที่เจ็ดหารด้วยสี่ไม่ลงตัวปีปกติทันที ปีปกติทันที ข้อแปดครับหารด้วยสี่ไม่ลงตัวเป็นปีปกติ ทันทีคริสตศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หารด้วยสี่ไม่ลงตัว ตอบปีปกติคริสตศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหารด้วยสี่ไม่ลงตัวตอบปีปกติจบ เอาเท่นี้ทำข้อห้าสิบเอ็ดน้องๆครับเท่นี้พี่จะเล่าให้ฟังว่าทำไม จะต้องมีปีอธิกาสุรทิน นะครับ การแบ่งปีตามหลักปฏิทินสากลเนี่ย ให้ปีปกติเนี่ยอย่างที่เราทราบคือมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ส่วนปีอธิกาสุรทินเนี่ยมีสามร้อยหกสิบหกวัน เหตุผลก็เพราะว่า นะครับนะโลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ย เราอาจจะคิดว่าคือหนึ่งปีคือสามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหกวัน แต่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยหนึ่งรอบใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองหนึ่งแปด ไปเรื่อยๆวัน คือมันจะเป็นทศนิยมไม่รู้จบ แบบไม่ซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องมีการปรับให้จำนวนวันต่อปีไม่คลาดเคลื่อนกับวิถีการโคจรไม่งั้นเนี่ยถ้าคลาดเคลื่อน เราก็อาจจะคำนวณนะทางดาราศาสตร์นะครับ นะผิดพลาดหรือทางธรรมชาติอะไรผิดพลาดเขาจึงต้องมีหลักการคิดปีอธิกสุรทิน นะครับอ่านี่คือเหตุผลว่าทำไม ต้องมีกฎต้องมีเกณฑ์ในการ คิดปีอธิกสุรทินหรือว่าปีปกตินะครับอ่าลองดู เอาพร้อมครับหน้าเก้าสิบเก้า ข้อห้าสิบเอ็ด น้องๆครับ ปีใดต่อนี้เป็นปีอธิกสุรทิน นะคริสตศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดเนี่ยมันหารด้วยสี่ไม่ลงตัว ช้อยสองนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าให้น้องเอาไปลบกับเลขสวยก่อน จำเลขสวยให้ดีนะห้าสี่สาม แสดงว่าคือปีคริสตศักราชสองพันหก ซึ่งคริสตศักราชสองพันหกนั้นไม่เป็นปีอธิกสุรทินเพราะหารด้วยสี่ไม่ลงคำตอบข้อนี้ตอบช้อยสามครับคริสตศักราชสองพัน เพราะคริสตศักราชสองพันนั้นหารด้วยสี่ลงตัว ถูกปรับเป็นปีอธิกสุรทินหารด้วยหนึ่งร้อยไม่ลงตัวเอ้ยหารด้วยหนึ่งร้อยก็ลงตัวถูกปรับเป็นปีปกติแต่มันหารด้วยสี่ร้อยลงตัวด้วยเพราะมันหารได้ห้าจึงถูกปรับเป็นปีอธิกสุรทินอีกครั้ง ลีลาเน้นลีลาเอาข้อสี่ครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหกเอาไปลบเลขสวยก่อน เลขสวยคือห้าสี่สาม ลบกันแล้วได้สาม ตรงนี้เหลือเก้าสี่ ไม่ใช่สี่โทษทีโทษที เท่าไหร่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หารด้วยสี่ไม่ลงครับพวกเรา คำตอบก็คือไม่เป็นปีอธิกาสุรทินสรุปห้าสิบเอ็ดตอบช้อยสาม